ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีครับ ท่านประกันไปแล้ว
ประกันไปก่อนหน้านั้นนะครับ
นะครับพอมาถึงนี่อัยการก็ยืนยันว่าอาจารย์เสรีได้รับการปล่อยตัวแล้วทหารก็อนุญาตให้กลับได้
ยืนยันอีกทีพี่ขั้นตอนจากนี้จะยังไงนะพี่
ก็อยู่ที่ขั้นตอนของพนักงานอัยการที่จะต้องส่ง
อ่า ครับผม
ฟ้องไปที่ศาล
ครับผม
เราก็จะไปที่ศาลแล้วก็ยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราว
ครับ ศาลตรงนี้ชัดเจนยังว่าศาลอะไรพี่เมื่อวานมีคำสั่ง
ศาลอาญารัชดา
เมื่อวานมีคำสั่งของคสช
คำสั่งของคสช.เท่าที่ผมดูเมื่อเช้าเนี่ย เป็นเรื่องกรณีที่เกิดหลังจากมีการ มีมี ของคสช.ฉะนั้นคดีเนี่ยมันมัน มันฟ้องมาก่อนแล้ว นะครับเว้นแต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็คงจะเป็นศาลอาญารัชดา
เอาขอบคุณมากค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
นะครับขอบคุณครับ ครับ
อย่างนี้มันต้องประกันใช้หลักทรัพย์ไหมพี่อย่างนี้
ใช้หลักทรัพย์เดี๋ยวกำลังตรวจสอบ
อ่ะ
คดีคสช
เขาก็เหตุการณ์ตั้งแต่ปีสี่เก้า
สี่เก้าทั้งหมดที่เกี่ยวกับความมั่นคงตั้งแต่สี่เก้าเป็นต้นมาจนถึงตอนนี้ก็จะคือขึ้นศาลทหาร
สี่เก้ามา
อย่างนี้แสดงว่าเท่ากับคดีของพวกเสื้อแดงด้วยก็ต้องไปขึ้นศาลทหาร
เอ่อถ้าประกาศเนี่ยหมายถึงเอ่อเอ่อหมิ่นสถาบันนะครับหมิ่นสถาบัน หรือความมั่นคง
ค่ะ
หรือกรณีหลายกรณีเนี่ยไปนู่นหมด
โอเคค่ะเดี๋ยวพี่แรกไป ไงเดี๋ยวหนูโทรหา อีกทีหนึ่ง งงๆอยู่ว่าว่ามันแบบหลาย
อ๋อ คือ มันก็จะเป็นเพราะว่าคดีคดีในศาลทหารคดีน้อย
ค่ะ
เอ่อคดีมันจะเร็วขึ้น
อืม
แล้วก็กรณีที่คุณธาริศแกแกล้งแกล้งพวกแกนแกนนำทั้งหลายก็รู้อยู่
แล้วแล้วเบื้องต้นยังไงก็จะขอยื่นประกันก่อน
ประกันขอประกัน
อืม เบื้องต้นตอนนี้ก็คือถ้ายื่นประกันปุ๊บเนี่ยในส่วนของของอย่างตัวประกันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องกลับไปอยู่ในการควบคุมของราช
ก็เป็นเป็น คือวันนี้เรามาประกันคดีธาริศคดีกบฏนะฮะซึ่งซึ่งมันไม่
ค่ะ ค่ะ
มันเราไม่ไม่ใช่กบฏอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
ขึ้นขึ้นขึ้น
พี่ถาวรสวัสดีค่ะ สบายดีนะคะ สดใสดูดูดีกว่าตอนอยู่
โอ้โหคือไม่อยู่กับยา
ประมาณดีค่ะ
ได้เลยครับ
จริงไหมดิ ตรวจไม่โดนเลยนะ
อย่าไปพิงนะเสาพวกนี้ติด